สวัสดีครับ เป็นการสาธิตการ Connect เครื่องด้วยกล่อง Miracle กับเครื่อง CPU Spectrum CPU Model 6800H1 ตัวเครื่องเป็นรุ่น R3850 Corby 2 ซึ่งตัวนี้นะครับยังไม่มีกล่องไหนสามารถ Connect Boot ได้ด้วยตัวโปรแกรมของเขาเอง ได้แต่เป็น interface Flash ธรรมดา วันนี้มาสาธิตให้ดูว่า Miracle ของเราพัฒนาไปถึงขั้นที่สามารถ Connect Boot ได้แล้ว เชิญชมครับ ขั้นตอนนี้กำลังทำการสแกน driver ของตัว SPD เป็นการทำงานมาตรฐานของกล่อง Miracle ในส่วนของเครื่องตระกูล CPU SPD ตอนนี้ตัวโปรแกรมสแกนเจอ driver SPD เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ตัวโปรแกรมเจอ driver ของตัวเครื่อง SPD เรียบร้อยแล้ว แต่ให้สังเกตดูว่ายังไม่สามารถ Connect กับตัวเครื่องได้ เรามาดูวิธีกันครับว่าเราจะทำยังไงกับเครื่องตัวนี้ เราทำการจ้ำจุด Boot Mode ลงสู่กาวที่ตัวบอร์ดของตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ท่านจะเห็นว่าตัวโปรแกรมสามารถ Connect กับตัวเครื่องและสามารถบูตตัวเครื่องเพื่อที่จะทำงานต่อไปได้แล้ว อันนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งสำหรับเครื่องในตระกูล SPD ที่มี CPU Type เป็น 6800H1 นะครับ ก็คือรุ่นใหม่ๆ เครื่องเหล่านี้ถ้าท่านต้องการจะ read หรือ Connect กับตัวเครื่อง ในกรณีของเครื่องที่มีปุ่มกดอยู่หรือแผงคีย์อยู่ที่หน้าตัวเครื่อง เราจะกดปุ่มดอกจันหรือปุ่ม sharp หรือปุ่มอื่นๆในตัวเครื่อง เราจะต้องลองดูนะครับ มันจะเป็นปุ่ม Boot Mode นะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมสามารถ Connect กับตัวเครื่องได้ แต่ในกรณีเครื่องตัวนี้นะครับ Corby 2 R3850 เป็นเครื่องหน้าจอแบบทัชสกรีน มีปุ่มเหมือนกัน แต่ปุ่มอื่นๆไม่สามารถใช้งานได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องจิ้มจุดทัชสกรีนที่จุด Boot Mode ที่ตัวบอร์ด จึงสามารถเข้าบูตได้ เตรียมพบกับการพัฒนาโปรแกรมของกล่อง Miracle กับเครื่อง CPU SPD 6800H ในเร็วๆนี้ครับผม